คำตอบที่เป็นประโยชน์ นะครับ เพื่อ สำหรับ คนดู นะครับ หรือสำหรับคนที่เข้ามาอ่าน ในใต้คอมเมนต์ นะเพื่อนๆ อันนี้คือผมอยากอธิบายให้ฟังสำหรับมือใหม่ นะครับ หรือมือเก่าที่ เราโพสต์ไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นโพสต์ต่างๆนะครับ หรือวิดีโอคลิปสั้นคลิปยาวเนี้ย นะครับ หัวใจหลักของ Facebook หลายๆคนนะครับ คือไม่ตอบคอมเมนต์ นะครับ ถามว่ามันมีข้อดีและข้อเสีย นะครับ ในช่องของเรามากน้อยเพียงใด คือถ้าเราไม่ตอบเนี่ย ก็ไม่ได้แปลว่าไม่ผิด นะครับ หรือว่าเราตอบพอตอบไปแล้วนี่หมายถึงว่าพอตอบไปให้เสร็จ พอไม่ให้มีข้อความแจ้งมาหาเรา นึกภาพออกไหม นะครับ แต่ในที่นี้คือในเคสนี้นะครับ อยากมาอธิบายมือใหม่ว่า เราตอบคำถาม หรือว่าเราทำอะไรที่ให้มีประโยชน์ในช่องของเรามากที่สุด นะครับ มันเป็นแบบไหนเพื่อนๆ คือสมมุติว่า สายให้ความรู้ นะครับ คือเขาถามบางคนคือจะตั้งในการควบคุมใช่ไหม ว่าห้ามใส่ข้อห้ามโพสต์คำหยาบห้ามโพสต์อะไรซ่อนข้อความ นะครับ ในการควบคุมนอกจากเราควบคุมก็ต้อง Facebook ใช่ไหมฮะ ห้ามแปะลิงก์ห้าม โพสต์ภาพประมาณนี้ในใต้คอมเมนต์นะครับ คือในทีเนี้ยคือถ้าเราจะตอบ นะครับ บางคนไม่ตอบ แต่ผมตอบทุกคำถาม นะครับ ผมก็ไม่อยากให้มีข้อความ นะครับ ขึ้นมาแจ้งเตือนว่า คุณต้องตอบข้อความเนี้ย นะครับ ในโพสต์เนี้ยในคอมเมนต์เนี้ย นะครับ คือมันมีข้อดีข้อเสียเพื่อนๆ ข้อดีนั่นก็คือ เอาง่ายๆคือหนึ่งละโพสต์เรามันจะได้ดันโพสต์ขึ้นมานะครับ ข้อเสียนั่นก็คือโพสต์เราก็จะ drop ลง นะครับ แบบเนี้ย นึกภาพออกไหมอันนี้คือเรื่องจริงนะครับ แต่บางคนตอบเพื่อเร็วๆ ตอบเพื่อไปครับครับค่ะประมาณเนี้ย นะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับคนที่ถามด้วยนะ ถามที่ว่าเราอยากรู้เรื่องอะไร อย่างเช่นคือทั่วไปอะสวัสดีใช่ไหมครับ ทักทาย สุดยอด น่าอร่อย น่ารักจังเลย อันนี้คือเป็นคอมเมนต์ทั่วไป นะครับ เขาเรียกว่า สายผ่าน สายเดินผ่านเห็นปุ๊บอยากมีผู้ติดตาม อยากมีอะไรทุกอย่างเนี่ย นะครับ อันนี้คือสายผ่าน นะครับ แต่ถามมันขึ้นอยู่กับคนถามด้วยไง แต่ถ้าเขาถามอยากรู้เรื่องนี้ อยากรู้เรื่องจริงๆ ผมสงสัยตรงนี้นะครับ ผมอยากถามเนี่ย คือเราก็ต้องตอบบางคนโอเคละเขาอยากรู้จริงๆ เราก็ต้องตอบเขาให้ได้ นึกภาพออกไหมครับ ใช่เราก็ต้องตอบ แต่ถามว่าตอบ ตอบให้มันตรงกับเนื้อหา ในคลิปของเราด้วยนะครับ ตอบมันก็ตรงๆประเด็นด้วย นะครับ เพื่อนๆ เพราะว่าอะไรครับ มันมีความเสี่ยงระหว่างในโพสต์ของเรา ในคลิปของเรานะครับ ถ้าเราตอบในคอมเมนต์ผิดๆถูกๆ มันมีความเสี่ยง โพสต์ของเราก็จะ drop ลง นะครับ คลิปของเราในโพสต์นั้นอาจจะไม่เปิดการมองเห็นเพิ่ม อาจจะ drop อาจจะอยู่ตรงนี้ อย่างเช่นคือเอาโอเค ถ้าคุณไม่เอาไงถ้าคุณไม่ได้100วิวอะ AI ก็จะไม่มีสิทธิ์ที่จะดันโพสต์เราขึ้นไปข้างบนแน่นอน นะครับ ถ้าเราอยู่ที่ 30 60 70อะวิวเนี่ย ก็จะอยู่ในระดับเนี้ย นะครับ ฉะนั้นแล้วคือผมแนะนำ นะครับ ตอบคอมเมนต์ดีกว่า นะครับ อย่างเช่นผมตอบนะ ถ้าตอบ หมายถึงว่าข้อมูลเชิงลึกเกินไปเงี้ย นะครับ ผมก็จะไม่ตอบข้อมูลเชิงลึก คือนะครับ เราก็ต้องมีช่องทางที่ นอกเหนือจากนั้นให้มาตอบ นะครับ ใช่ไหมฮะอันนี้คือในใต้คอมเมนต์ใต้โพสต์นะครับ มันมีหลายกรณีคือหลายๆคนอยากหาผู้ติดตามเนี่ย นะครับ ก็มีส่วน แต่ถ้าเราไป Copy วาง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 เงี้ยจบเลยนะครับ โดนแน่นอนนะครับ session หมดอายุนะครับ คุณเป็น ระบบอะไรอะ robot เครื่องมือพิมพ์ดีดอัตโนมัติเนี่ยจบเลยครับ อันนี้แหละคือลองไปลองดู และอีกในเคสหนึ่ง นั่นก็คือ Message หรือแชท หรือ Messenger ที่เราคุยกันเนี่ย อันนี้คือมีส่วนนะ ครับ อยากให้ฟังก็คือบางคนนะ ตั้งกลุ่มใน Messenger ขายของใน Messenger ขายตัวเลขใน Messenger นะครับ ทำสีเทาแปะลิงก์ต่างๆเนี่ย มันมีความเสี่ยงหมด พอมันมีความเสี่ยงปุ๊บมันจะแจ้งเตือนในสถานะโปรไฟล์ ลองเข้าไปเช็คดูนะครับ สถานะโปรไฟล์กดจุด3จุดนะครับ ในโปรไฟล์เราจะเห็นนะแล้วก็เข้าไปสถานะโปรไฟล์แล้วก็เช็ค มันจะขึ้นมาแต่ถ้าเป็นสีเขียวโอเค แต่ถ้ามันมาแจ้งเตือนเนี่ย อันนี้แหละคือสถานะโปรไฟล์ บางคนก็ติดเหลือง บางคนก็ติดแดง ในสถานะโปรไฟล์ นะครับ อันนี้มันมีความเสี่ยงในแชทก็เหมือนกัน นะครับ แชทคือทำไมผมก็ไม่ตอบอ่ะ ทำไมพี่เขาไม่ตอบทำไม ไม่ตอบอย่างเงี้ย คือบางอย่างมันเป็นข้อมูลเชิงลึกเพื่อนๆเราคุยกันนู่นนี่นั่นทำให้สุภาพหน่อย นะครับคำไม่ดีหน่อยนะครับ แปะลิงก์บ้าง นะครับ ผมปิดนะ ผมมาคุยทางอื่นจะดีกว่าสำหรับเราคือมันเหมาะไง มันง่ายนะครับแต่ถามว่าคุยได้มันก็คุยได้ถ้าคุยเรื่องเผินๆนะเหมือนกับเราตอบคอมเมนต์ทั่วไปน่ะ ในใต้ฟีดเราเนี่ยเหมือนคุยทั่วไป แต่ใน Messenger เนี่ยมันจะเยอะหน่อย นะครับ เห็นไหมบางคนก็บอกว่าคุย Messenger ก็ได้แต่ตื่นขึ้นมาโปรไฟล์เราติดสถานะมันก็มีฉะนั้นแล้วคือถ้าในกรณีที่ใครที่ยังไม่ หมายถึงว่าใครที่จะเปิดโหมดมืออาชีพ ในกรณีเราขายของเราขายเบอร์นู่นนี่นั่นมาเนี่ย นะครับ แนะนำคือเราไปลบแชท พอลบเสร็จทุกอย่างนะเกลี้ยงหมดแล้วแล้วก็ปิดไว้ดีกว่า นะครับเพื่อความปลอดภัยและใครกำลังคุยนะตอนนี้นะครับไม่ได้แปลว่าให้ปิดนะเพียงแต่ว่ามันมีความเสี่ยงไหมนะครับเราคุยมากคุยน้อยข้อความลักษณะมันเป็นยังไงแปะลิงก์โพสต์ใช้คำพูดคำหยาบที่ถูกๆผิดๆทุกอย่างเราป้องกันตัวเองไว้เพื่อนๆเพราะว่าเราเป็นบุคคลสาธารณะเราเปิดสาธารณะ นะครับให้เข้าใจอย่างนั้นนะครับเพื่อนๆลองไปวิเคราะห์ดูว่า ประโยชน์นะครับในการตอบ คอมเมนต์หรือว่าตอบแชท นะครับคือมันมีผลยังไงมันมีผลสำหรับเราเพราะว่าถ้าเราตอบสม่ำเสมอคุยสม่ำเสมอเนี่ย นะครับโพสต์เรามันก็จะเติบโตนะครับคนดูเขาก็อยากดูว่าเอาง่ายๆที่คนที่เข้ามาดูคอยดูโพสต์นั่นแหละว่าคุณ พอตอบแล้วเขาถามอะไรบ้าง แต่น้อยสุดที่จะดูคลิปที่จบ กลัวเราได้หรือเปล่าไม่ทราบแต่ได้แล้วลองไปวิเคราะห์ลองไปใช้ดูปรับใช้ดูนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ